โอเค ทีนี้มาดูฟังก์ชันกันนะครับ อ่า ดูจอยใกล้เนาะ เห็นไหม อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะปรับแสงจอขึ้นเนาะแป๊บนึง แสงจอ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค save ด้วยลืม เครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อ่า network network ก็จะก็จะดูว่ามี network อยู่ในอยู่ในพื้นที่เนี่ย กี่ network นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ เชื่อมต่อ มีเอ่อ radio มี MAC address อะไรต่างๆ มีแบบ hidden หรือแบบไหนนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่อยู่แถวอ่านครนายกเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่นะครับ ต่อไป Channel Channel จะบอกอะไรมั่ง ก็จะบอก Utilize นะครับ เห็นไหมฮะ Channel ว่างเพียบเลยนะครับ ได้ สองจุดสี่ จี ห้า จี นะครับ อ่า Channel ว่างเพียบเลยเนาะ ตัวนี้กดเข้าไปดูแบบแบบละเอียดแต่ละ Channel ก็ได้เนี่ย Channel นี้ใช้อยู่ อ่า ประมาณนี้ครับ ต่อไป Access Point จะดูว่าแถวนี้มี Access Point กี่ตัวนะ เนี่ย มันอาจมันอาจจะมีโผล่ขึ้นมาในกรณี Access Point ตัวเดียวแล้วมีหลาย beacon เนาะ โอเค Client Client นี่ก็คือ ตัวที่เชื่อมต่ออยู่ หรือว่าตัวที่กำลังคุยกันอยู่นะแถวๆนี้ อ่า มันจะมันจะสามารถตรวจสอบได้ Interferer Bluetooth device นะมี Bluetooth เปิดอยู่เนี่ยนี่คือตัวตัวรบกวนเนาะ Auto Test นี่อะไร Auto Test ก็จะเป็นอ่ากรณีเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วอยากกด Auto Test ตัวเนี้ยพอ test เสร็จมันจะอัพขึ้นบนคลาวด์นะครับ Air Mapper ตัวนี้สำคัญเนาะตัวนี้ไฮไลท์เลย ก็คือเอ่อเอาไว้ทำ heat map ส่งลูกค้าเนาะแล้วก็ Ethernet Test เนี่ย test PoE ว่ามี PoE มาไหมคลาสอะไรจ่ายไฟเท่าไหร่ก็คือตัวนี้เนาะเนี่ยครับลิงก์ PoE DHCP Gateway วิ่งไปไหน Network วิ่งไปไหนนะครับประมาณนี้ <coughs> อ่าเราจะมาดูการตั้งค่าเนาะข้างใน วันนี้จะไม่จะจะไม่ได้ลงลึกเรื่อง test แต่ละตัวเนาะเอาแบบ เอาแบบว่าเครื่องทำอะไรได้บ้างอย่างนี้ดีกว่า อ่าเมนูแรกก็เป็นโปรไฟล์นะครับ save โปรไฟล์ได้ของแต่ละลูกค้านะครับ อันดับสองก็จะเป็น network เราจะ add network ที่เป็น Wi-Fi เข้ามานะครับ ต่อไปก็รายการ Access Point สามารถเพิ่ม Access Point ได้นะ กรณีที่เราจะ test เลือก test เฉพาะ Access Point ของลูกค้านะ หรือกรณีเราต้องการ test แบบ Passive ก็ต้องก็ไม่เลือกก็ได้ เลือกเป็น all นะครับ อืม ส่วนแผนสองจุดหนึ่งหนึ่ง setting อันนี้เราก็จะเลือกอความเร็วในการสแกนนะครับ Channel ต่างๆ เราจะสแกน Channel อะไรบ้างเลือกได้นะ เพราะว่าในตอนในในตอน implement เนี่ย เราสามารถ fix channel ได้เนาะเราก็ต้องเราก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะสแกนทุก channel อ่านี่ครับ ถึง ร้อยหกสิบห้า เนาะอืม เอส เอส ไอ ดี filtering เนี่ย เราจะฟิลเตอร์เฉพาะสิ่งที่เราจะ test ไหม
สามนาที
Signal Level Filtering นะครับ ก็คืออ่าเราจะทดสอบตัว minimum signal เนี่ยเราจะเอาที่เท่าไหร่กำหนดได้ เพราะว่าถ้าไม่กำหนดเนี่ยหรือว่ากำหนดสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะเห็นแบบ access point เยอะแยะหมดเนาะอย่างอย่างถ้าเกิดอยู่ในในเมืองในกรุงเทพอะไรเงี้ย access point จะมีเป็นร้อยๆนะอ่ายิ่งใส่ antenna นะครับ ยิ่งจะแบบมองเห็นทะลุเลยนะ ต่อไปกรุ๊ปอ่า Visual เอ พี อันนี้ก็จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะต่อไป อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวตัวนี้ผมไม่ทราบ ตัว Custom Signal Adjustment เนี่ย ตัวนี้สามารถ adjust ตัว Signal ได้นะครับ แล้วก็ Transmission Probe เนี่ย ก็คือตัวนี้ จะเปิดใช้หรือไม่เปิดนะครับ ตอนนี้เราปิด อ่า ถ้าถ้าเกิดไม่ได้ต่อเราก็ต้องปิดนะ เพราะว่าเป็นใช้เป็น internal antenna นะ อ่า แล้วก็ตัว default เอ พี Authorize เนี่ย ก็คือเราสามารถเซตได้ครับ กรณีที่ใช้เป็น สองจุด หนึ่ง เอ็กซ์ นะ ก็มาตั้งตรงนี้ได้ แล้วตัวนี้ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ roam roam นะครับ ratio นะครับ ตัวนี้ threshold ก็คือเป็น roaming นะครับ มันจะตั้งได้ว่ากี่ ดี บี ถึงจะ roaming เนาะ ตัวนี้เหมาะสำหรับทดสอบระบบมากเลย เพราะว่า client อื่นๆ อย่างเช่นมือถืออะไรพวกนี้มันจะไม่สามารถตั้งพวกนี้ได้นะ เครื่องนี้จะสามารถ test test roaming ได้เนาะ โดย report ก็จะมีจุด roaming ให้ด้วย เราจะสามารถกำหนดได้ว่าถ้าสัญญาณต่ำกว่าเท่าไหร่ให้ roaming นะ อ่ะ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ จริง ๆ มีเยอะกว่านี้อีกเยอะนะ ต้องเข้าไปข้างในเมนูเนาะ แต่เราเอาแค่นี้ก่อน อันนี้ไม่ save นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ LinkRunner G ทู นะครับ อืม จี ทู จะมีไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวนี้จะ test patch cord คู่กันนี้นะ ตัวนี้ใส่ เอส เอฟ พี ได้นะครับ อ่า Gigabit Gigabit นะครับ ตัวนี้ต่อ ยู เอส บี เนาะ อ่า ตัว จี ทู เนี่ย มันจะเป็น Android base นะ ดูเมนู Home นะครับ อ่า ก็จะเป็น Android Android เนาะ จะมองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่เป็นไร อธิบายแบบไม่ต้องมองให้เห็นก็ได้ ไกลๆเลยก็ได้ ตัวนี้ติดตั้งแอปต่างๆได้นะ ของ Aruba ของ Hikvision สำหรับ test กล้องอะไรพวกนี้ก็ได้นะ อ่า Aruba Cisco เนาะ แอปจัดการ Access Point ต่างๆเนาะ ได้ได้ได้หมดเลย แอปจัดการอุปกรณ์ network อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ แอป Printer ก็ใช้ได้ แล้วก็อีเมล File Manager จริงๆ มันเหมือนกับ Android นะ ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับลงแอป test ต่างๆ เนาะ โดยตัวนี้หลักๆแล้วนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันของ LinkRunner นะ ก็คือมีสวิตช์นะครับ มี Auto Test แล้วก็มีเคเบิล ตัวสวิตช์เนี่ย test อะไรได้บ้าง สวิตช์เนี่ยจะมอง VLAN ได้หลาย VLAN เลยเนาะ ก็คือในกรณีเกาะ trunk port นะ อ่า MAC address อะไร port อะไร VLAN อะไร voice VLAN อะไรนะ อ่า แล้วก็ ไอ พี อะไร อ่า อะไรพวกนี้ ส่วน Auto Test เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะการ test ตั้งแต่ ตั้งแต่การเชื่อมต่อ DHCP Gateway นะครับ Response Time อะไรต่างๆ เนาะ แล้วก็พอทดสอบเสร็จเนี่ย ก็จะ Result จะส่งขึ้นบนคลาวด์นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ Cable Cable ก็จะบอกว่าระยะสายขาดสายช็อตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ใช้คู่กับ อ่า ตัวนี้ก็ได้นะ ใช้คู่กับตัวนี้ก็ได้ อ่า หรือใช้คู่กับ Tag ไอ ดี ก็ได้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับการทดสอบ network ที่ใช้งานอยู่สำหรับแอดมินนะ เหมาะมากเลยนะ ตัวนี้ แนะนำเลย อ่า ส่วนการตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิงก์บนคลาวด์ได้นะครับ ใช้เป็น reflector หมายถึงว่าใช้เป็น iPerf อ่า iPerf ก็ได้เนาะ reflector test speed อะไรพวกนี้ VLAN monitor เราจะ monitor VLAN ทั้งหมดนี้ก็ได้นะ เสียบใน port trunk แล้วก็ monitor VLAN เนาะ แล้วก็ capture นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ อันนี้ครับ น้ำปลาร้านะ แม่เหรียญ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอามาตำส้มตำ